สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ The Playlist by Suanluang Autohaus ครับ วันนี้วันศุกร์ปกติแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราทำงานมาทั้งสัปดาห์ครับ วันศุกร์ก็จะเป็นวันที่เรามีพลังความสดชื่นมากเป็นพิเศษครับ แต่วันศุกร์แบบนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะมี playlist ครับ ที่จะทำให้ความสุขในวันศุกร์ของคุณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษในระหว่างการเดินทางด้วยนะครับ นอกจากเพลงที่บิวแล้ว รถที่ผมจะขับไป hang out วันนี้ รับรองได้เลยครับ กรี๊ดมากแถมพรีเมียมสุดๆด้วย ไปครับ Mercedes-Benz CLS 300D AMG Premium เป็นรถสปอร์ตคูเป้ 4 ประตู ทั้งหรูแล้วก็เท่ด้วยครับ เพราะว่ามีดีไซน์ที่ผสมเอาความคลาสสิกและความทันสมัยไว้ด้วยกัน รวมถึงเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย คันนี้มาเต็มครบทุกฟังก์ชัน รถสวยมากแล้วก็พร้อมมากครับ และ 5 เพลงแรกนะครับ ที่จะเป็น playlist ระหว่างทางที่ผมจะขับรถไป hang out เพลงแรกนั่นก็คือ Rockstar ครับ งานของ DaBaby featuring กับ Roddy Ricch นั่นเองครับ ส่วนเพลงที่ 2 ขวัญใจผมเองครับ Blackpink นั่นก็คือเพลง Ice Cream ครับ ส่วนเพลงต่อมานั้นก็คือสุดปังครับ งานจากน้องมิลลิ Savage Love ครับ งานจาก Haro Jess Mayer ครับ และเพลงที่ 5 Night Rider ครับ งานจาก Arizona Zervas นั่นเองนะครับ มา build feel ระหว่างขับรถก่อนไปถึงการ hang out หรือการปาร์ตี้ของคุณครับ นั่นก็คืองานจาก BTS ครับ วงบอยแบนด์จากเกาหลี เพลงนี้กำลังมาครับ นั่นก็คือ Dynamite ฮะ ตามด้วยเพลงสุดฮิตของ Maroon 5 นั่นก็คือ Move Like Jagger แล้วก็ซิงเกิลใหม่ที่ปล่อยมาได้ไม่นานนะครับ ของ Lady Gaga นั่นก็คือ 911 มันดีกว่าที่คิดของสิงโตนำโชคครับ แล้วก็ปิดท้ายอีกหนึ่งเพลงนั่นก็คือขั้นกูงานจากไบรท์วชิรวิทย์นั่นเองครับ ถึงแล้วครับ เรียบร้อย แต่จะบอกทุกคนว่าอย่าลืมนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่อยากจะทดลองขับ Mercedes-Benz หรืออยากสอบถามข้อมูล ผมแนะนำให้มาที่นี่ SuanluangAutohaus ครับ รวมไปถึง The Playlist ทุก EP ของเรานะครับ คุณสามารถเข้าไปฟังได้เลยนะครับ ทาง Spotify The Playlist by Suanluang Autohaus แล้วก็ทาง Facebook ของ SuanluangAutohaus ด้วย แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขไม่ใช่แค่วันนี้ครับ แต่ขอให้เป็นทุกวัน สวัสดีครับ ไปแล้ว